ในประเทศญี่ปุ่นนั้นได้มีการเอาเห็ดยา 5 ชนิด มาใช้ในการรักษาโรคไต ซึ่งเห็ด 5 ชนิดนั้นก็จะมีเห็ดโตชูคาโซะ เห็ดเรชิ เห็ดชิตาเกะ เห็ดไมตาเกะ และเห็ดยามาบูชิตาเกะครับ จากนั้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาการแพทย์ตะวันตกแผนปัจจุบัน ก็ได้มีการนำเอาเห็ดยาญี่ปุ่นเหล่านี้มาทำการวิจัยถึงสรรพคุณอย่างจริงจังครับ ผลที่ได้ก็คือเห็ดเหล่านี้สามารถพิสูจน์ได้ว่าช่วยบำรุงรักษาและลดความเสื่อมของไตได้เป็นอย่างดีมากเลยล่ะครับ อีกทั้งยังช่วยให้เบาหวานความดันกลับสู่ระดับปกติด้วยครับ Renari ตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดจากตำรับเห็ดยาทางการแพทย์ญี่ปุ่นทั้ง 5 ชนิด ที่จะช่วยบำรุงและดูแลรักษาการทำงานของระบบไตให้ทำงานได้อย่างเป็นปกติครับ ถ้าหากได้เริ่มรับประทานแค่วันละครั้งก่อนนอนนะครับ สิ่งแรกที่จะรู้สึกดีขึ้นเลยตั้งแต่ 1-2 สัปดาห์แรกก็คือจะรู้สึกสดชื่นขึ้น ไม่ค่อยอ่อนเพลีย จากนั้นภายในสัปดาห์ที่ 2-3 อาการปัสสาวะบ่อยจะลดน้อยลงทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น ตื่นขึ้นมาก็จะสดชื่นมีเรี่ยวแรงขึ้นมากเลยล่ะครับ ภายในสัปดาห์ที่ 3-4 อาการบวมจะค่อยๆลดลง อาการคันตามผิวหนังจะทุเลาลง ก็จะช่วยให้ระบบไตและระบบเลือดกลับมาดีได้เหมือนเดิมครับ ได้ยินอย่างนี้แล้วก็ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับชาวไทยที่เป็นโรคไต หรือคนที่อยากจะบำรุงไตนะครับ เพราะ Renari นี้ถือเป็นทางเลือกใหม่ล่าสุดที่น่าสนใจมากๆ เรามาดูแลรักษาสุขภาพไตและระบบเลือดทั้งของตัวเราเองและของคนที่เรารักกันนะครับ